สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอ่า New เอส อี บ่อวินนะครับ วันนี้เราจะมาดูงานอ่ารั้วโครงการนะครับ ก็จะมาพูดถึงอ่าขั้นตอนของการทำงานว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็การตรวจสอบนะครับ ก็หลักๆก็ตั้งแต่อ่าขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะมีอ่าการเจาะแล้วก็อ่าต่อเข็มนะครับ ก็เข็มเนี่ยจะใช้เป็น ไอ ยี่สิบสอง นะครับ ก็คืออ่าจะเจาะอ่าลึกลงไปประมาณสามเมตรนะครับ เพราะว่าขนาดเข็มที่เราใช้ในโครงการนี้ก็คือสามเมตร เจาะลึกลงไป ทีนี้นะครับก็จะมาทำการ ใส่เหล็กนะครับ ใส่เหล็กคาน มีการวางเหล็กคานแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดูนะครับ อันนี้เป็น เขาเทคอนกรีตไปแล้วเพิ่งเทสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ ในการเช็คนะครับ อันดับแรกก็คือวัดขนาดของแบบนะครับ อันนี้จะเป็น คานขนาด สามสิบเซนคูณสามสิบเซนติเมตรนะครับ อันนี้สามสิบเซนนะครับ วัดให้ดูครับ อันนี้ได้นะครับสามสิบเซนความลึก ความลึกก็สามสิบเซนเช่นกันครับ อันนี้ผมวัดไปเนาะ เดี๋ยวกะคร่าวๆสามสิบเซนประมาณนี้นะครับ อ่า ได้ครับตัวนี้สามสิบเซน ครับ แล้วก็ต้องตรวจนะครับอ่า ระดับน้ำนะครับของ ของอ่าเสาเนี่ยครับ เสารั้วว่ามันได้ระดับไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจให้ดูครับตัวนี้ ยาวไปตัวนี้ก็ได้ตัวตัวนี้ตรวจง่ายกว่า นี่มาสองเลยครับ อันนี้อันนี้ ครับ นี่นะครับ ระดับน้ำอันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าได้นะครับ ระดับน้ำได้ เดี๋ยวลองด้านนี้ครับ ต้องตรวจทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ตรงเป๊ะครับ โอเค ถือว่าได้ ทีนี้ อ่าเสาของเรานะครับก็คือ จะใช้ขนาดอ่า ไอ สิบห้า นะครับ ตัวนี้ ถามว่ารู้ยังไงว่า ไอ สิบห้า ก็วัดตรงนี้เลยครับ นี่ครับ วัดอ่าขนาดของเสาเข็มนะครับ ตัวนี้ก็คือได้สิบห้าเซนอันนี้แปลว่าเป็นเสาเข็มขนาด ไอ สิบห้า นะครับ ตัวนี้ โอเค อ่า โอเคครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ ช่างกำลังเทคอนกรีตนะครับ สดๆร้อนๆ ตอนนี้เป็นงาน อ่างานรั้วโครงการนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้กำลังเทคานนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูครับใกล้ๆว่าเขาทำอะไรบ้าง อ่า อันนี้ช่างก็กำลังอ่าปาดปูนเช็คระดับหลังคานะครับ ว่าได้ตามที่กำหนดไหม อันนี้คานตัวนี้ก็สามสิบคูณสามสิบเซนนะครับ นี่ครับก็จะมีการจี้วายนะครับอ่าจี้วายเพื่ออ่าให้คานมันออกมาสวยงามเนาะไม่ไม่เป็นรูตามดตาอะไรนะครับ ตัวนี้ ครับ อันนี้ก็กำลังเทเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าจุด จุดอ่าที่แบ่งจอยแล้วกันนะครับ ก็คือปกติช่างเขาจะเทระยะสามสิบเมตร แล้วก็อ่าแบ่งจอยนะครับ เดี๋ยวพาพาไปดูครับ
ดึงดึงตรงนั้นน่ะเราไม่ต้องดึง
ให้ทางนี้ไปก่อน อันนี้ก็จะมาดูการเข้าแบบคานนะครับ แล้วก็เช็คขนาดเหล็กด้วยเนาะว่าได้ตามแบบไหม อันนี้เหล็กคานนะครับ ก็จะใช้ บี บี สิบสอง สี่เส้นนะครับ อ่าบนล่างอย่างละสองเส้นเนาะ แล้วก็เหล็กปอกระยะนะครับ อ่าระยะปกติอยู่ที่สี่ระยะแอดอยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับ ตัวนี้เหล็กปอกครับ อ่า นี่ถูกต้องครับแบบนี้ แล้วก็จุดนี้ครับสำคัญนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการแบ่งจอยนะครับ ก็คือช่างเขาจะเทคานความยาวอ่าสามสิบเซนแล้วก็พอถึงสามสิบเซนปุ๊บเขาก็จะแบ่งอีกสามสิบเซนนะครับ อันนี้ นี้ก็ทำการแบ่งจอยนะครับ ตัวนี้ต้องเช็คระดับด้วยนะครับ ว่าอ่าระดับ อ่าระหว่างจอยเนี่ยมันตรงกันไหมนะครับ อ่าหรือว่าบางทีอาจถ้าเราจะลดระดับอ่าของรั้วโครงการเราก็จะลดตรงนี้แหละครับ เราจะไม่รั้วเออเราจะไม่ลดระดับตรงกลางกลางคานนะครับ อ่าเพราะว่าต้องเป็นสามสิบสามสิบไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ ครับ การเข้าแบบ อันนี้ดูว่าแข็งแรงไหมนะครับนี่ อันนี้ อ่า ถือว่าแข็งแรงนะครับ แบบนี้ อ่าไม่พังครับ ไม่พัง เดี๋ยวได้อยู่ โอเค แข็งแรง ครับ ก็ ก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ